بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสวัสดีความเมตตาปราณี จากอัลลอฮฺตะอาลาฮิดายะห์ทางนำจากพระองค์ได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธา ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ การดำเนินชีวิตในดุนยาก็มีโรคมีภัยมีโรคภัยไข้เจ็บนะมาประสบกับเรา เมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเราก็เอาไปปรึกษาคนนั้นคนนี้นะครับ คนนั้นคนนี้ก็บอกว่าไปเอายาจาก คนนั้นสิคนนี้สิหรือว่าจากใครก็ตาม ในประเด็นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ยานี้นะครับ เป็นยาที่ นะได้มาจากมันมีสองประเด็นหลักประเด็นที่หนึ่งก็คือ ถ้ายาเนี่ยเป็นยาที่มาจากหมอปกติธรรมดาหรือว่าจะเป็นหมอ ชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งไม่มี การ ชิริกเจือปนอยู่เนี่ย ก็ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้ามีชิริกเจือปนเช่นเวลารับยาเนี่ยจะต้อง ถวายเขาเรียกว่า ขอจะคูครอบครู อะไรแบบนี้นะครับซึ่งนำไปสู่การ มีผู้อื่นนอกจากอัลลอฮ์นะครับเป็นการชิริกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ฮารามนะครับเป็นสิ่งที่ ถูกห้ามชัดเจนอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับ ประเด็นที่สองต่อมานะครับก็คือ ยาเนี่ยอาจจะเป็นยาลูกกลอน นะครับ แต่ใช้ ส่วนผสม จากสุรา นะครับหรือว่าเขาเรียกว่ากระใสเอากระใสจาก กระสายยาต้องใช้สุราเป็นตัวประกอบในการที่จะผสมยาลูกกลอนก็ดี หรือว่าเป็นผงมา เวลามาชงในแก้วเสร็จก็ต้องเอาสุราใส่ไปด้วย ถึงจะออกฤทธิ์ดี อย่างนี้ ศาสนาอิสลามไม่อนุญาตแน่นอนนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อินนัลคอมเราะดาอุนแท้จริง เหล้าเนี่ย ที่เราเอาทำเป็นกระใสเอาปนไปในยาผงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นโรควะไลซัตบิดาวะมันไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นนี่คือคำตัดสินจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ชัดเลยว่าอินนัลคอมรอดาอุนเราจะเอาสุราไปใส่ผสมกับยาเป็นกระสายยา อย่างเงี้ยมันไม่ได้มันเป็นดะ เป็นโรควะไลซาบิดาวะแต่มันไม่ใช่ยา ฮุกกลมของมันก็คือเป็นสิ่งที่ฮารอมุนต้องห้าม เพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นมุสลิมนะครับเวลาจะ รับประทานอะไรเนี่ย เป็นโรคจะกินยาอะไรนี่ต้องดูให้ดี แล้วก็ต้องยึดหลักกลับไปที่เดิมก็คือว่าโรคต่างๆนานาที่มาเนี่ยเป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ ว่าเราจะแม่นหรือจะนั่นเขาเรียกจะแน่นอยู่กับอัลลอฮ์ไหม ถ้าเราแน่นอยู่กับอัลลอฮ์เราก็บอกยา ถ้าคน หมอซึ่งเป็นหมอมนต์หมอคาถา หมอต้องครอบครูมีครูต้องมี เครื่องกำนนครูหรือว่า เป็นอะไรแต่อะไรที่มันนำไปสู่ชิริกเราก็จะไม่ไปยุ่ง หรือประการที่สองส่วนหนึ่งจากมันเนี่ยจะต้องใช้กระสายยาที่ทำมาจากสุราหรือไวน์ หรือเหล้าโรงอันนี้ก็แล้วแต่แท้ ครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ว่าเป็นเหล้าเนี่ยไม่ได้ฮารอมนนะครับ ที่นบีก็บอกแล้วว่า เรื่องจริงของมันอินนัลคอมรอดาอุนนะ แท้จริงเนี่ยโล สุราที่ไปเป็นกระสายเนี่ยมันเป็นโรคไลซาบิดาวะมันไม่ใช่ยา ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยเอาตัวเนี้ยผสมเข้าไปเป็นกระสายนี่จะทำให้ยาออกฤทธิ์ดี นะจะทำให้หายไวก็ไม่ได้นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้จะหายไปไหนนะถ้าเกิดว่าการหายเนี่ย มี เป็นเหตุทำให้เราต้องชิริกต่ออัลลอฮ์เป็นเหตุที่ทำให้เราฮารามของอัลลอฮ์ก็อย่าไปยุ่งดีกว่า ถ้าอัลลอฮ์จะให้หายเดี๋ยวมันก็หายด้วยยาอื่นนะครับก็หมายความว่าประมาณว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาแนะนำยาประเภทนี้เราไม่เอาเดี๋ยวยาอื่นอัลลอฮ์จะส่งยาอื่นที่ฮาลาลมาให้กับเราต้องคิดหลักตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราไม่เอายาฮารอมเนี่ยเราก็จะได้ผลบุญแล้วหลังจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะส่งยาฮาลาลมาให้กับเรา ครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง สำคัญที่เราต้องยึดมันเป็นเรื่องของอะกีดะห์หลักการยึด มั่นและเป็นเรื่องของชะรีอะห์ศาสนาฮาลาลฮารอมนะครับ เราต้องดูแลให้ดี ถ้าเราสามารถผ่านการทดสอบตรงนี้ไปได้นะอัลฮัมดุลิลละห์เราก็จะเป็นชาวสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ ไปอยู่ในสวรรค์นั้นไม่มีโรคมีภัยนะครับไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วย ครับก็ขอให้เราเป็นชาวสวรรค์กันวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์